การติดต่อระหว่างราชสำนักอยุธยากับอังกฤษที่เรืองอำนาจอยู่ในอินเดีย ความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับอยุธยาเป็นความรับรู้ที่ค่อนข้างเลือนลางในประวัติศาสตร์ไทย เพราะหากพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับชาติตะวันตกในยุคนั้น เรามักจะพบเรื่องราวของอยุธยากับฝรั่งเศส โปรตุเกส หรือฮอลันดา เนเธอร์แลนด์ เป็นส่วนใหญ่ ความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับอยุธยา คือการติดต่อทางการค้าระหว่างบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ EIC กับราชสำนักอยุธยาในกำกับดูแลของกรมพระคลังสินค้า ตั้งแต่สมัยกลางถึงปลายกรุงศรีอยุธยา อังกฤษสามารถลงหลักปักฐานด้วยการตั้งสถานีการค้าในอนุทวีปและเริ่มขยายอำนาจในบริเวณโดยรอบสถานีการค้าของพวกเขา คือมัทราสกับเบงกอล แต่ยังไม่เริ่มการยึดครองอินเดียในฐานะอาณานิคม กระนั้นอิทธิพลของอังกฤษในอินเดียอยู่ในการรับรู้ของราชสำนักอยุธยาเป็นอย่างดี และพระเจ้าแผ่นดินสยามเองก็พร้อมที่จะติดต่อกับชาวอังกฤษ ซึ่งมองหาคู่ค้าในเอเชียอย่างกระตือรือร้นในต้นคริสต์ศตวรรษที่ 17 ความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการระหว่างอังกฤษกับอยุธยาเริ่มขึ้นเมื่อพ่อค้าของ EIC มาเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ครองราชย์ปี 2154 ถึง 2171 เพื่อถวายพระราชสาส์นแสดงความเป็นไมตรีจากพระเจ้าเจมส์ที่ 1 เจมส์ I ในฐานะกษัตริย์แห่งเกรทบริเตน ไอร์แลนด์ สกอตแลนด์ และฝรั่งเศส ในการนั้นสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ชาวอังกฤษเปิดสถานีการค้าในอยุธยา และยังทรงซื้อสินค้าจำนวนหนึ่งที่พวกเขานำเข้ามาด้วย แต่ดูเหมือนว่าผลกำไรจากการค้าขายกับสยามไม่เป็นที่พึงพอใจพวกอังกฤษนัก จนพวกเขาพบว่าราชอาณาจักรแห่งนี้มีข้อดีคือลู่ทางติดต่อการค้าอันยอดเยี่ยมกับชาวญี่ปุ่น อังกฤษจึงหันเหความสนใจจากอยุธยาไปหาญี่ปุ่นอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนความสนใจครั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความพยายามของอังกฤษที่จะส่งเรือพร้อมสินค้าจากฝั่งโคโรมันเดล ทางใต้ฝั่งตะวันออกของอินเดียมากระตุ้นการค้าในสยามได้ถูกขัดขวางโดยกองเรือในอาณัติบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์ ฮอลันดา หรือ VOC ด้วยเหตุนี้ปี 1623 ปี 2166 อังกฤษตัดสินใจปิดสถานีการค้าในอยุธยา แต่ก่อนจะออกจากสยามพวกเขายังพยายามแสดงความเป็นมิตรต่อสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมด้วยการถวายบรรณาการในนามของกษัตริย์แห่งอังกฤษ นั่นคือครั้งสุดท้ายที่อังกฤษใช้สถาบันกษัตริย์เป็นเครื่องมือในการติดต่อกับอยุธยา แต่ปลายทศวรรษ 1650 การรุกรานเมืองละแวกโดยอันนัม ญวน ทำให้ EIC ต้องปิดสถานีการค้าในกัมพูชาแล้วกลับมายังอยุธยาอีกครั้ง พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างดีจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์พระราชทานสารเชิญบริษัทอังกฤษ ซึ่งขณะนั้นมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองสุรัต ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอินเดียให้กลับเข้ามาค้าขายในสยามอีกครั้ง อังกฤษจึงตัดสินใจจัดการการแลกเปลี่ยนสินค้าโดยตรงกับอยุธยาจากสถานีการค้าที่มัทราส ณ ชายฝั่งโคโรมันเดลในอินเดีย การฟื้นฟูความสัมพันธ์กับอังกฤษของสมเด็จพระนารายณ์ อาจอธิบายได้ว่าเป็นความพยายามที่จะดึงอังกฤษเข้ามาคานอำนาจกับฮอลันดาที่กำลังมีอิทธิพลเพิ่มสูงขึ้น แต่เอาเข้าจริงอิทธิพลของฮอลันดาตอนนั้นไม่น่าทำให้อยุธยาต้องกังวล และสมเด็จพระนารายณ์เองมีความสนพระทัยที่จะค้าขายกับอินเดียอยู่แล้ว พระองค์จึงติดต่อกับอังกฤษซึ่งเรืองอำนาจอยู่ในอินเดียนั่นเอง อย่างไรก็ตามการกลับมาเจริญสัมพันธ์ทางการค้าอีกครั้งไม่ได้สร้างผลกำไรอย่างที่บริษัทอังกฤษต้องการเช่นเคย ทั้งยังเกิดกรณีร้าวฉานที่ลุกลามเป็นข้อพิพาทขนานใหญ่ระหว่างพวกเขากับข้าหลวงชาวอังกฤษเหมือนกันที่มะริด ส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรสยามในเวลานั้น แต่เป็นพรรคพวกของออกญาวิชาเยนทร์ ฟอลคอน ความขัดแย้งคราวนั้นทำให้สมเด็จพระนารายณ์ถึงขั้นประกาศสงครามกับบริษัทอังกฤษ และขับไล่ชาวอังกฤษออกจากราชอาณาจักรสยาม เมื่อปี 1687 ปี 2230 หลังการประกาศสงครามสยามอังกฤษ ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายไม่ค่อยสู้ดีไปอีกร่วมทศวรรษ กระนั้นราชสำนักอยุธยาหลังแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ยังให้ความสนใจและต้องการสินค้าจากอินเดียอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งทอจึงพยายามจัดหาสินค้าประเภทนี้ผ่านหลายช่องทาง ทั้งการติดต่อกับพ่อค้าเอกชนชาวอังกฤษ พ่อค้ามุสลิมในอินเดียและผ่าน VOC ของฮอลันดา ผู้บริหาร EIC พยายามหลีกเลี่ยงการกลับมาลงตลาดสยาม ขณะเดียวกันเรือสินค้าสยามก็พยายามหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้มัทราส กระทั่งถึงสมัยข้าหลวงใหญ่โทมัส พิตต์ โทมัส พิตต์ คือระหว่างปี 1699 ถึง 1709 ปี 2241 ถึง 2252 มีสัญญาณว่าอังกฤษอยากติดต่อกับสยามอีกครั้ง ด้วยการแสดงความกังวลเกี่ยวกับกรณีการปล้นเรือสยามต่อทูตสยามที่พำนักอยู่ที่ซานโตเม ซานทัม ทางใต้ของอินเดีย ปี 1705 ปี 2248 พิตต์ส่งสารมายังสมเด็จพระเจ้าเสือเพื่อแสดงความเคารพและขอให้เรือสยามกลับไปเทียบท่าที่มัทราส แต่คำขอของข้าหลวงอังกฤษไม่ได้รับการตอบกลับ อาจเป็นเพราะจดหมายของเขารวมเรื่องการทวงหนี้ที่ทูตไทยสมัยสมเด็จพระนารายณ์เคยยืมเงินอังกฤษเพื่อเดินทางไปเปอร์เซีย จากเอกสารฮอลันดาทำให้เราทราบว่า สมเด็จพระเจ้าเสือทรงพยายามติดต่อกับอังกฤษ ในปี 1706 ปี 2249 เอกสารยังระบุว่าอังกฤษเรียกร้องให้สยามชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากข้อพิพาทสมัยสมเด็จพระนารายณ์ แต่ราชสำนักอยุธยาทำหูทวนลมไม่ตอบสนองใดๆ
ไปวันนี้เหรอพี่
แม้บริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษจะไม่กลับเข้ามาเปิดสถานีการค้าในสยามอีก แต่พวกพ่อค้าเอกชนชาวอังกฤษรวมถึงบรรดาลูกจ้างของบริษัทยังคงเข้ามาค้าขายในรูปแบบของการค้าส่วนตัว และพยายามทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างผู้สำเร็จราชการอังกฤษในอินเดียกับราชสำนักอยุธยา
4 ชั่วโมง
ในที่สุดปี 1762 ปี 2305 ข้าหลวงอังกฤษที่มัทราชก็ส่งสารมายังราชสำนักอยุธยา เพื่อขออนุญาตเปิดสถานีการค้าที่มะริด โดยสัญญาว่าจะส่งผ้าลินินมาขายให้ราชสำนักอยุธยาในราคาเท่ากับที่ VOC ของฮอลันดาขาย แม้แต่ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเอกทัตรัชกาลสุดท้ายของอยุธยา อังกฤษยังพยายามกลับมาสร้างอิทธิพลในราชสำนักอยุธยาเพื่อผลประโยชน์ทางการค้า สายของพวกฮอลันดารายงานว่าในขณะที่ VOC กำลังมีข้อพิพาทกับราชสำนักอยุธยา กรณีฝ่ายฮอลันดาไม่ยอมปฏิบัติตามธรรมเนียมระหว่างกรมพระคลังกับบริษัท คือการจ่ายเงินค่าตอบแทนการทำงานประจำปีให้แก่เจ้าหน้าที่กรมพระคลังสินค้า ปรากฏว่าพวกขุนนางแขกมัวในราชสำนักอยุธยาพยายามรบเร้าให้ออกญาพระคลังเรียกร้องเงินดังกล่าว พวกฮอลันดาเชื่อว่าการกระทำของขุนนางแขกมัวมีจุดประสงค์แอบแฝง เพื่อบ่อนทำลายสถานะของฮอลันดาในสายพระเนตรของพระเจ้าแผ่นดินสยามและขุนนางทั้งหลาย เพื่อเปิดทางสู่ตลาดสยามให้พันธมิตรของพวเขา คือพ่อค้าอังกฤษผ่านบุคคลชื่อมิสเตอร์เอลเลียส เอ็มเออร์ เอลเลีย แห่งสุรัต นี่อาจเป็นส่วนหนึ่งขององค์การวางหมากของฝ่ายอังกฤษในราชสำนักอยุธยา แต่พัฒนาการเหล่านี้ต้องหยุดชะงัก เมื่อกองทัพพม่าเริ่มรุกรานอยุธยาตั้งแต่ปลายปี 1765 ปี 2308 ซึ่งส่งผลให้ชาวยุโรปชาติต่างๆ เริ่มถอนตัวออกจากอยุธยา ราชอาณาจักรสยามสลายตัวและย้ายศูนย์มาอยู่ที่กรุงธนบุรีและกรุงเทพมหานคร ตามลำดับ ส่วนบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ ก็ค่อยๆ ครอบครองอินเดียทั้งหมดในนามบริติชราช